<laughs> ชอบ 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 ชอบที่ทำ ทำแบบนี้ เพราะว่า เอ่อ ตอนที่เล่าในรถอ่ะ จะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ๆอยากจะเล่าก็เล่าได้นะ มันต้องรู้สึก ต้องรู้สึกมันจะเล่าได้ ทีนี้ อีตอนเล่ามันก็ไม่ได้ดูหรอกแบตหมดไม่หมด มันก็หมด ก็เลยขาด นี้พอฟังจาก แฟนคลับ เพื่อนๆแล้วชอบฟัง เรื่องเล่าแน่ๆเลยเล่าแล้วเพลินน่ะ ชัวร์เลย มันเพลินเนาะ เพลินก็เลย อยากฟังอีก ก็ ก็ไม่ได้มีม้วนสองหรอก แต่ก็ เมื่อกี้ตอนนอนดู Netflix ก็นอนดู Netflix ก็นอนดูว่า เอ๊ะ เราทำอะไรอยู่วะ <laughs> อะไรเนี่ย เราทำอะไรอยู่วะ มันทั้ง สวัสดีครับอาจารย์ เหมือนเรานั่งทำอะไรอยู่ เขานั่งทำอะไรอยู่ ก็นั่งกินอะไรไปด้วย นั่งตรงนี้แหละ นั่งกินอะไรไปด้วย อืม ก็เลยแบบ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย มันรู้สึก มันรู้สึกถึงความรู้สึกเป็นรสชาติเว้ย รู้สึกถึงอะ รู้สึกถึงความเป็นรสชาติ อืม คือเป็นคนที่พูดระบบประสาท ก็คือระบบประสาท ถ้าเป็นศาสนศาสตร์เลขอายตนะ ไม่รู้ว่าห้าหรือหกที่เขาว่าเนาะ แต่ว่า เอ่อ โคนลิ้น โคนลิ้นเนี่ย กลิ่น จะมี โคนลิ้นกลิ่น แล้วก็ตามั้งหรือเปล่า เออ คือการรับรู้ความรู้สึกหรือรู้สึกถึงความรู้สึกของโคนลิ้น มันจะเกิดขึ้นยาก และน้อยมาก เรารู้ว่ามันผสมพันธุ์กันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ยกขึ้นมาดมแล้วก็ แล้วก็บอกว่าหอมนะ มัน มันไม่ใช่การหอมหรือมันไม่ใช่พูดถึงกลิ่น ผมก็บิดภาษาว่ามันจะเป็นกลิ่น เหมือนเป็นรสชาติ เนี่ย เป็นการมอง เนี่ย มันรู้สึกได้นะครับ แต่กำลังจะบอกว่าสามตัวเนี่ย รสชาติ กลิ่น โอกาสเกิดขึ้น จะยาก ยากกว่าตัวอื่นๆแล้วกันนะตัวตาเนี่ยไม่เท่าไหร่ ตาเนี่ยส่งเดชได้เลยครับ ก็คือฝันนั่นเอง นั่นแหละ นั่นแหละฝันนั่นคือเห็นบรรยากาศกระบวนการการทำงานตามปกติเลยไม่ได้มีอะไรพิสดารเลยครับ เห็นตามปกติเรียกบรรยากาศ ขอบฟ้าเหตุการณ์หรือเหมือนเห็นท้องฟ้านั่นแหละครับเห็นกระบวนการก็แล้วกัน ถ้า ดูอะไรอยู่ก็ ดูหนังอ่ะเหมือนดูหนังนี่เขาเปรียบเทียบทั้งนั้นนะมันพอเอาเข้าจริงๆมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เล่าไปอ่ะมันเป็นบันทึกมันเป็นความจำ แต่จำจำฟังไว้หน่อยมันก็เป็น Data พอเป็น Data ถึงวันหนึ่งมันมันเป็นวันของเราประมาณนี้ทุกคนมีวันของเรานะครับสำหรับผมเนี่ยการันตีที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าทุกคนจะมีวันของตัวเอง วันหนึ่งเวลานั้นน่ะ เห็นไหม เนี่ย <laughs> คืออะไรวะ มันดับเฉยเลยออกไม่ <laughs> ระบบระบบอัดผมอาจจะมีประเด็นด้วย <laughs> นะครับ โอเคนะก็แสดงว่ามันไม่มีไม่มีหรอก ไม่มี ไม่มีภาคสอง แต่จะบอกว่าตอนที่มานั่งตรงนี้แล้วนั่งกินข้าวเหนียวมันรู้สึกได้ครับ เออเนี่ยจะบอกตรงนี้แหละ ก็เลยว่าเอ๊ะ เอ๊ะ สนับสนุน การทำคลิปของอาเจียนก็ ไปจัดหงไทยมาสัก หกกระปุก <laughs> เนี่ย จัดหงไทยมาหกกระปุก ดีไหม ก็ประมาณนี้ครสเจริญความรู้สึกแล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ